ครับ บ้านนี้ก็มาฮอดดอนปู่ตาแล้วครับเอาไว้ก็เขามากะ เอ่อ อ่ามื้อนี้ก็เงียบเหงาเนาะครับเนาะดอนปู่ตา พอเห็นบ่ทันได้เห็นผู้ใดมา คือสิมาแล้วก็ไปแล้วมาแล้วไปแล้วล่ะคนเขา คนไปคนมาหลายครับ ไปหลายมาหลาย เดี๋ยวก็มีผู้ออกผู้เข้า อยู่ตลอดเวลา อืม เอากะมาแล้วกะ แวะมา ตามข่าวตามข่าวมีแต่พอจำนะอยู่นี่ <laughs> พอจำอยู่ อืมเหมือนกันเอา ส้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปถามพอประจำนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาไปส้มก่อนค่อยมาแวะมาหาประจำ <laughs> ส้มข้างในก่อน มือนี้ มือนี้คือส่งเงียบเหงาแต่เนาะมือนี้เนาะ ปูคือเบื่อนคนมาเนาะเป็นยังไง อืม ก็มา หลายแล้วเด้ละถือ งวดที่แล้วนี่ก็ได้เป็ดด้วยละครับเนาะ ปูเพิ่นไก่ถือก็ได้ละงวดที่แล้วนี่สามแปดนะครับปูตางวดที่แล้วนี่ให้สามแปดเขาคักๆเลย ครับ เขาเต็มเต็มเลยนะเอาง่ายๆสามแปดนะครับเนาะเขาเต็มเต็มเลย งวดนี้เพิ่นที่ให้ตัวใดอีกบุนี่เดี๋ยวเอาไปถามพ่อจำเนาะครับเนาะไป
หรือว่าเห็นหน้าโดนแถวมันไปยึดแก่ได้มาก
โอ้ไป ล่องไปทั่วทิพย์ทั่วแดนอ่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปฮอดไซแน่แล้ว เอาหวัดดีหวัดดี
ไป เรื่อยๆละคนบ่มี
โอ้ย
เป็นจังไดปูเพิ่นว่าจังไดงวดนี่
พูดนะว่าวันที่สิบสองนี่ค่อยสิให้
วันที่สิบสองพุ่นติ
แม่น
บ่บ่ทันได้อัน แง้มมาจักหน่อยเนี่ยบ่
โอ้ย
โอ้ที่แรกว่ามื้อนี้เราผมมาจางดี
เออ อืม
กันก็ว่าว่าวันที่สิบสองค่อยสิให้
สาวเฝ้ามาเลยนี่เลย วันนี้วันที่สิบสองครับ
วันที่สิบสอง กับมือฮื้อนี่ตัวนี้
แม่นไว้ไว้นี่นะ
ไกลเอาไว้ไว้ตัวนี้
เออ
มื้อนี้ก็สิบแล้ว
สิบแล้วนี่เนาะ
ค่อยมาเบิ่งใหม่
วันเสาร์วันเสาร์
วันเสาร์พอดีแล้ววันเสาร์ เสาร์พอดีไกลหอดมือพอดีแล้ว
มื้อนี้วันศุกร์วันศุกร์แหมมื้อนี้วันที่สิบครับวันศุกร์
เออวันศุกร์เป็นบ่ มื้อนี้วันพฤหัสเนาะเออวันพุธ
มื้อนี้วันพุธ
พุธพฤหัสศุกร์วันที่สิบสองวันจันทร์ครับ
แต่มือสองมือนี่นึงเนาะ
อืมมื้อสองมื้อนึง
นอนอยู่ใส่มือแรง
มวยก็นอนอยู่บ้านพุ่นแล้ว
บ้านอยู่ใส่คอน
ผู้แสวงโชคก็มาฮอดแล้วครับตอนนี้กำลังทำการขอโชคขอลาภจากปูเนาะครับเนาะ ปูซี่ปลาขาวดอนปูตาเฮา มันนี้พอไว้ก็ได้ เข้ามากับจังหวะพอดีเอา ให้เพิ่นขอโชคขอลาภแล้วเฮาคอยไปท่า เดี๋ยวเพิ่นก็สิเข้าไปหาพ่อจำเนาะครับเนาะแอบถามพ่อจำพลบัดนี่ไปนั่งขาอยู่พ่อจำพุ่นละไป
บ่
อืม
ออกมาจาก
ตลาดกุมภาวะน่ะ
ตลาดเมืองใหม่บ่
บ่ตลาดไอ้หยังตลาด
เออตลาดบ้านไอ้
ตลาดพันเก่าตลาดพันดอนจ้ะ
พันดอน ตลาดพันดอนอืมอืม
บ่ แต่เจ้ยรู้จักแต่เจ้ยอยู่บ่ ขายอิหยังผลไม้อิหยังอยู่ตลาดน่ะ มันนี่หลายตลาดบ่
โอ้หลายหลายหมู่บ้านกลุ่มเพราะว่าก็ได้ <laughs> อ่ะ
แต่เจ้ยแต่เจ้ยแต่ ขายของอยู่หั่นล่ะที่ตลาดนี่ล่ะ
เก่าเมืองใหม่จ้ะ
อันนี้ก็บ่ได้ถามเว้ยจำเพิ่นบ่มังหั่น ได้อยู่เด้เนาะ
โชคดีหยิบเอาเลยบ่จ้ะได้อีหยังล่ะ
ผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้
อ๋อ
เออ
มันขึ้นอยู่กับดวงเฮาเนาะ
งวดนี้ก็ว่าอยากได้มาได้น้ำปูนี่แหละจ้าปูสิโปรดสิพายตัวได้นอน
บ้านเลขที่ปูเด้อ
ตัวได้ละจ้า
แปดห้าเก้าสี่
อืม
แย่บาทจ้ะ
เออ
มันบ่มีดอกจากเก้าจีตอนนี้
คันบ่มีเก้าห้า แปดห้าเก้าสี่และครับขั้นบ่ได้ก็คือเก้าห้า
จ้า
อืม เออประจำประจำบอกนะครับบ้านบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ใหม่เพิ่น
บ้านเลขที่ปูนะครับเด้อ อ่าแปดห้าเก้าสี่นะครับนะ
บ้านเลขที่ปู
บ้านเลขที่ปู อ่าที่เพิ่นลงไว้ตั้งแต่
พระเจ้าถือสองล้านก็มี
อืม อืม
พระเจ้ามาถือ ถือคักเดี๋ยวดิ
อืมอันนี้ประจำประจำบอกอืม
ผู้ละแสนสองแสนสามแสน
อืม อืม
ผู้หนักสุดสองล้านวะ
อืม
จ้า
อืมผู้ผู้ผู้ดวงคนมีเพิ่นได้หลายเนาะอืม
พระเจ้าดวงพระเจ้า
เอา
ตกคนละเก้าดอก
พากันตั้งใจมานี่เลยบ่ เฮ้อแวะทางอื่นมาแล้ว
เขาในวัดไปเนี่ย
บ่ได้จ้าบ่ทันได้ตรงๆค่ะบ่ได้ตั้งใจที่ลงโลลงโหลดดง
เขาไปวัดบ่อน้ำศัก บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเนอะ
อืม
ฟ้าหลงเมืองมา
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะ
อยู่ในวัดนี่ละบ้านนี่ละ
จ้า
เนี่ยขึ้นไปนี่ก็เลี้ยวขวาเขาในวัดเลย
พากันลงเมืองมาได้นี่
ไปฮอดทางโค้งเลี้ยวขวาบ่
เออ
อืมบ่ฮอดบ่ต้องบ่ต้องไปน้ำโค้ง
ว้ายขันไปไส้กับผู้แหลจมสีแพงสีพุ่นเลย
อืม โอ้โหพุ่นละออกสี่แยกปัดพุ่นละวันนี้ <laughs> เออ
ไปพ่อถือหมวกก็อุดรปัดพุ่นเลย
เออเออ ไปบ่ถือกันพุ่นละส้นสามเสาพุ่นละวันนี้
ฮอดฮอดใส่แล้วยังว่าอีก
สุมเศร้าบ่ทันเสาพุ่นเนาะ
โอ้ยพี่บ่าทามทางมันข่อย
ที่ว่าถามทาง
เอา
พุ่นละ
พอจำเพิ่นบอกไว้แล้วเด้อครับเด้อ เก้าห้าแปดสี่เอ้ายังก็ละลืม
แปดห้าแปด
สี่แปดห้า
แปดห้าเก้าสี่
ห้า เพราะว่าบ้านเลขที่เพิ่น
เออแปดห้าเก้าสี่เป็นบ้านเลขที่ที่ของปูเนาะกับบ้านตั้งแต่เก้าห้าแปดสี่โอ้
เออขั้นขั้นขั้น ขั้นซื้อเก้าซี่ว่าได้ก็ซื้อเก้าหา
อืมโอ้
เอากันว่ากับรถเจ้า
เข้ากันทะเบียนอันเดียวกันเลขตัวเดียวกันมัดอืม
อ่าแล้วเจ้าพ่อไปซื้อไว้
อืมอืม
ใหญ่ผมมากเลย
เก้าห้าแปดสี่เอา
ทั้งปีก็หลายอยู่ ทั้งปีก็หลายอยู่นะ
เขาเจ้าฝันเนี่ยเขาเจ้ามาถามอายุ
เออ
เขาเจ้าฝันว่าไอ้เลือดไฟในเกลือเต็มตนเต็มโตว่าท่าน
โอ้
มาถามอายุข่อย
อืมอืมอืม
อายุข่อยก็คืออยู่รถเจ้าหันละ
เออ
เก้าสิบห้าปีนั่นละ
โอ้ มันคือที่เท่าคักแท้เด่น เออ
เก้าสิบห้าเจ้ากับแถวสิ
เอาที่ เอาเอาหัวขึ้นหัวลงเด้อครับเด้อ
อ่า
หัวขึ้นหัวลง เด้อ
ว่าท่านเลือด
เออเลือดเลือดเต็มตัวเลยว่าซั่นเพิ่นอันผู้ฝันนะครับเพิ่นฝัน
มาถามรู้อายุเพิ่นเท่าไหร่ว่าท่าน
อืม
กะเก้าสิบห้าปีว่าซั่นเนาะ
<laughs> คนเขาเจ้าเราบ่เชื่อเลย
เอามันกะกะเจ้ากะคิดว่าไงเอาข่อยกะเก้าสิบห้าเลยเจ้าสิเฮ็ดจังไดต่อไปเอาคิดว่าเหงาว่าซั่นเนาะ
อืม เออ เออเออนั่นเห็นบ่ครับอืม
งวดว่าหันก็ออกอยู่เลขมอไซค์บ่จ้ะ
เออมอไซค์เต็มๆคือกันเด้
เออ เออ
ว่าหันน่ะไอ้ตัวมันบอกซึ่งสามตัว
เออ
มันแปดสามสี่ซื้อตัว
เออผิดแต้มหนึ่ง
เออ
โอ้นั่นเห็นบ่ครับ
ฝันเกี่ยวว่ารถมอเตอร์ไซค์มันกลับไปออกอยู่หันรถเนาะ
เออนั่นเห็นบ่ครับอืม
เขาเจ้าก็ซื้อเอาว่าซั่น
เออเห็นบ่พอจำเพิ่นบอกนะพอไก่เพิ่นบอกพอจำไก่เด้อครับเด้อ
โอ้อีแม่มาแล้วเว้ย
อืม
เป็นไหนเนาะ
บ่ทันฮอดคิว
เอา
แม่นเพิ่นก็เรียกคิวคือกัน